ไปไม่ทวนเลย
อ่ะ in the news in the news
In the News ของผมในวันนี้นะครับ เป็นงานแต่งงานของแคมรอน ดิอาสกับเบนจี้แมดเดนที่แอบแต่งงานกันอย่างลับๆครับ คู่นี้แคมรอน ดิอาสนะครับนักแสดงสาวชื่อดังกับเบนจี้แมดเดนครับร็อกเกอร์มาเท่แห่งวง Good Charlotte นะครับที่เป็นคู่รักคนดังฮอลลีวูดคู่แรกเลยครับ ที่จัดงานมงคลสมรสนะครับประเดิมปี 2015 จูงมือกันเข้าประตูวิวาห์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว 5 มกราคมที่ผ่านมา งานนี้ก็จัดเป็นอย่างส่วนตัวนะครับ มีญาติญาติเพื่อนๆนะครับ แต่งกันที่บ้านสุดหรูย่านเบเวอร์ลีฮิลส์ของแคมรอน ดิอาสนะครับ โดยไม่มีการแจ้งสื่อล่วงหน้าครับ โดยสื่อชื่อดังนะครับอย่าง People ก็ได้รายงานข่าวว่าการจัดงานนั้นจัดกันแบบเป็นกันเองนะครับ มีการกางเต็นท์สีขาวขนาดใหญ่ไว้รับรองแขก ด้านหน้าด้านสนามหญ้านะครับ แขกที่มาก็ดาราไม่ว่าจะเป็นดรูแบร์รี่มัวร์นะครับโจเอลแมดเดนฝาแฝดของเบนจี้นะฮะนิโคลริชาร์ดนะครับที่เป็นแม่สื่อแนะนำแคมรอนให้รู้จักกับเบนจี้นะครับนอกจากนั้นยังมีสเปโร่นะครับโจเอลแมดเดนลูกชายของโจเอลแมดเดนนะครับและก็นิโคลริชชี่ที่ทำหน้าที่เป็นผู้ถือแหวนให้กับคู่บ่าวสาวอีกด้วยนะครับแล้วก็มีเกวนเนธพาลโทรนะฮะริสวิเธอร์สปูน
Married to singer Benji Madden last night.
นะครับสแมนตา รอนสันโทนี่
Just after 7 months of dating, the two decided to tie the knot in a super secret wedding.
คอลเลตนะครับเจฟฟรีย์ คาร์เซนเบิร์กนะ
The two exchanged vows in front of their closest family and friends during an intimate ceremony in Beverly Hills, California.
ครับแล้ว ก็โรบินแอนตัน นะครับ ทางคู่รักข้าวใหม่ปลามันคู่นี้ก็เผยกับ People ว่า
According to reports, the two decided to get married in the actress's backyard, and it was also reported that the guest list consists of many famous names like Reese Witherspoon, Gwyneth Paltrow,
เขามีความสุขมาก ๆ ที่ ได้เริ่มต้นชีวิตคู่ นะครับ โดย มีเหล่าคนที่เขารักมาร่วมแสดงความ ยินดีนะครับไม่ว่าจะเป็น
Samantha Ronson, and her bridesmaid including Nicole Richie, Drew Barrymore, and her sister.
เพื่อน ไม่ว่าจะเป็น ญาติสนิท แคมรอนกับเบนจี้เองเนี่ยคบกัน
Although nothing has been confirmed by the couple, news
มานี่ 8 เดือนเองนะคุณนะครับ
โอ้ โห
surfaced even vendors including caterers.
แล้วก็เบน จี้ก็ย้ายมาใช้ชีวิตร่วมกับแคมรอนตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์แล้วก็เพิ่งหมั้นกันไปเมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมานะครับเบนจี้นี่ไม่ธรรมดานะครับคบกับไฮโซชื่อดังมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Paris Hilton นะครับ Holly Madison นะครับ Sophia Mock นะฮะส่วนแคมรอนดิอาสเองก็คบกับคนดังมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นอเล็กซานเดอร์โรดริเกสนะฮะแมตต์เดลนนะฮะเจเรดเลโตแล้วก็จัสตินทิมเบอร์เลคครับเขาบอกรักครั้งใหม่ในครั้งนี้ทั้งคู่เข้ากันได้ดีนะครับ จนกระทั่งหนุ่มจอมเจ้าชู้อย่างเบนจี้และสาวทรงเสน่ห์อย่างแคมรอนตัดสินใจสละโสดพร้อมกัน
Married to singer Benji Madden last night.
ครับ
Just after 7 months of dating, the two decided to tie the knot in a super secret wedding. The two exchanged vows in front of their closest family and friends during an intimate ceremony in Beverly Hills, California. According
นี่
โอ้โหเนี่ยแหละต้องเซอร์ไพรส์แบบนี้
ใช่
อยากจัดจัดเลยไม่ต้องแบบว่าอะไรยังไง
ถูกต้อง